ชอบชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะ ชอบชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะ ชอบชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวน้อยแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ทุกชาติติดดาว ทุกชาติติดดาว พบกับช่วงซุปตาติดดาว
ช่วงซุปตาติดดาว มาแล้วค่ะกับช่วงซุปตาติดดาว กับเมนูแสนอร่อยกับเชฟแพรวาคนดีคนเดิมค่ะ ได้ข่าวนะคะว่าเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้เลยค่ะ ตามเชฟแพรวากันไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ อยู่ในช่วงซุปตาติดดาวค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะทุกคน
เรามีเมนูสุดอินเทรนด์ที่ทุกคนอยากทานข้าวเหนียวมะม่วงเองค่ะ
ข้าวเหนียว มะม่วง รายการซุปตาคิดติดดาวไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดายังไงคะ
ให้พี่แพรวามาสอนทำดีกว่าไหมคะ
ดีเลยค่ะ
เชิญเชฟพี่แพรวาค่ะ
ใช่เลยค่ะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงของรายการนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ เพราะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงสูตร healthy ค่ะ
มาดูส่วนผสมของเรากันค่ะ พระเอกของเราเลย นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ 2. บิสกิตบดละเอียดค่ะ และ 3. โยเกิร์ตนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลย
ก็คือทุกคนใส่บิสกิตมาก่อนเลยค่ะ เอาใส่บิสกิตกันก่อนเลย
บิสกิต
นี่ประมาณนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้เลย
เมนูในช่วงซุปตาติดดาวจะธรรมดาไปได้ยังไงคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่ก็มีความไม่ธรรมดามีความ create ไปดูกันต่อค่ะ
ใส่กันเสร็จหรือยังคะทุกคน ใส่กันเสร็จยัง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าหมดกันเลยทีเดียว โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวมูนนะคะมูนมาใส่เลยค่ะ
เด็กๆนะคะช่วยกันทำแบบขมักเขม้นมากมายนะคะ เพราะว่าเมนูนี้นะคะ ได้ข่าวว่าเป็นเมนูโปรดของน้องๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่โยเกิร์ตต่อเลยค่ะ นี่ใส่โยเกิร์ตลงไปเลย
เมนูนี้นะคะมีความแปลกใหม่น่าสนใจตรงที่เรามีการใส่บิสกิตแล้วก็โยเกิร์ตด้วยค่ะ อยากรู้จริงๆว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ก็ยังไม่เคยทานเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ใส่มะม่วงข้างบนเลยค่ะ เอาเร็วใส่มะม่วง
น่ารักกันจริงๆเลยค่ะ น้องๆของเรานะคะ ตั้งอกตั้งใจมีสมาธิกันมากมายนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็คืออร่อยมากเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะอ่ะใครเสร็จแล้วโชว์ให้กล้องดู
สนุกมากเลยค่ะ
นี่ของนายหยาเองค่ะ
พร้อมแล้ว ทานได้เลยนะคะทุกคน
ดูแล้วน่าจะอร่อยมากๆจริงๆด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจบจากรายการนะคะ เราไปทำขายกันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ขายดีด้วยนะ
น้องๆคะมาติดดาวให้เชฟพี่แพรวากันดีกว่าค่ะ
1,100 100 ล้านดาวไปเลยค่ะ 50 ดาว
อย่าลืมติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้าเชฟพี่แพรวาจะทำเมนูอะไร ถ้างั้นไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ
เย้ บ๊ายบาย
อย่านะลูก
พบกับช่วงซุปตามหาสนุก
ช่วงซุปตามหาสนุก ช่วงซุปตามหาสนุก วันนี้นะคะ น้องแอนเนอร์พิธีกรสาวน้อยแสนเก่งของเรา รับหน้าที่พิธีกรค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่วงซุปตามหาสนุก เกมของเราวันนี้คือโยนห่วงหันษา ทุกคนค่ะแบ่งเป็น2ทีมเลยค่ะ ทีมที่1อยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
ทีมที่2อยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ วิธีเล่นเกมง่ายมากเลยค่ะ ให้แต่ละทีมโยนห่วงใส่กรวยในเวลา 30 วินาทีค่ะ ทีมไหนโยนได้มากที่สุดก็ชนะไปเลยสิคะ ทีมหนึ่ง ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ มานับคะแนนกันค่ะ ทีมที่1 0คะแนนค่ะ ทีมที่2 1คะแนนค่ะ ทีมที่2ได้2คะแนนค่ะ ทีมที่2ก็ชนะไปเลยนะคะ วันนี้สนุกไหมคะเพื่อนๆ สนุกค่ะ อาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามซุปตามหาสนุก เราจะมีเกมสนุกสนุกให้เพื่อนๆมาเล่น อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกับช่วงโมเดลติดดาว
ช่วงโมเดลติดดาว
เธอรู้ไหมว่าฉันคอยเป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างๆไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้ พี่ต้องทำได้
มันอุ่นใจ
เพราะมีเธอ
รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้ง ใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน
เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้าง
ไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่นใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไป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 ด้วยกัน
อย่านะลูก
พบกับช่วง DIY by ซุปตาคิด
ช่วง DIY by ซุปตาคิด
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง DIY by ซุปตา อุปกรณ์นะคะก็จะมีขวดเปล่าๆกับสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักที่เตรียมไว้เลยค่ะ วิธีการทำก็คือง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ก็คือนำสติกเกอร์น่ารักน่ารักที่เตรียมไว้เนี่ยมาแปะตรงขวดเปล่าๆค่ะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ แปะตรงขวดฝาอะไรก็ได้เลยค่ะ ตามที่เราดีไซน์ไว้ หลังจากนั้นก็จะได้ขวด DIY ลายน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กอย่างเงี้ยนะคะ สามารถนำไปใส่ของได้เลยค่ะ
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมแล้ว
เราไปทำกันเลยค่ะ
การตกแต่งขวดนะคะก็ไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่จินตนาการของน้องๆเลย สติกเกอร์นะคะก็สามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
DIY ในครั้งนี้ของเรานะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้น้องๆนะคะ เห็นคุณค่าของของที่สามารถนำกลับมา reuse ได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นขวดแก้วในวันนี้ เราสามารถที่จะนำมาติดสติกเกอร์สวยๆ และก็สามารถนำกลับมาใช้งานแบบที่น้องๆชอบได้เลยค่ะ
ให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
พี่ต้องทำได้
มันอุ่นใจ
ใจ และมีเธอ
เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ
น้องๆค่ะ โชว์ขวด DIY ของตัวเองเลยค่ะ สัปดาห์หน้าพวกเราจะมา DIY อะไรกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามช่องซุปตาคิดติดดาวนะคะ
ช่องททบ 5 กดหมายเลข 5 นะคะ เวลา 15:30 น.ค่ะ
และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ช่องซุปตาคิดติดดาวด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ว้า เวลาหมดแล้วสิ ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสนุกแบบนี้จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันอังคารเวลา 15:30 น.ช่อง 5 กดหมายเลข 5 ห้ามลืมนะคะ วันนี้ก็ต้องบายบาย สวัสดีค่ะ
คิดติดดาว
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใคร นั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่ากันไปเปล่าคะทำไมก็กล้าหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหม หรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม
เขินว่าเกินไปเปล่าคะ ให้มันกล้าๆหน่อยสิ รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up